ความรู้นั้นกว้างใหญ่เฉกเช่นขอบเขตแห่งจักรวาล และในสถาบันแห่งปัญญา ก็มีบุคคลผู้หนึ่งที่ ยอดเยี่ยม สันโดษ และโดดเด่น ผู้ซึ่งทุกการกระทำของเขานั้น สูงศักดิ์และสง่างาม ความโง่เขลาเป็นโรคที่ต้องรักษา ฉันคือวาลิทัสเรโช เป็นนักวิชาการและเป็นอาจารย์ด้วย ถ้าสมองของคุณมีอาการโง่เขลา <laughs> ก็อย่าได้ลังเลที่จะเรียกหาหมอ ก่อนจะเรียนรู้จากศัตรู ต้องเรียนรู้จากตัวเองซะก่อน แต่บางครั้งก็ต้อง ได้รับคำชี้นำด้วย0 คะแนน0 คะแนนคนต่อไป แค่นี้เหรอ ไม่เลว ให้5 คะแนน การลอกเลียนแบบผู้อื่นนั้น ทำให้ยากต่อการได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ขอทดสอบความรู้หน่อยก็แล้วกัน ไม่ต้องรีบร้อน คิดให้ถี่ถ้วนแล้วค่อยตัดสินใจ เป็นไปตามผลลัพธ์ที่ฉันคาดการเอาไว้ เป็นการทดสอบสติปัญญา ที่น่าสนใจดี